ฝันของชีฟนาดา มหาเศรษฐีใจบุญแห่งอินเดีย ชีฟนาดา คือมหาเศรษฐีชาวอินเดีย ผู้ก่อตั้งบริษัท SCL วงเล็บ ฮินดูสถานคอมพิวเตอร์ลิมิเต็ด เขาคือมหาเศรษฐีที่อุปการะเด็กปีละหลายพันคน นาดาชอบทำบุญด้วยการให้ความรู้ เขาเชื่อมั่นว่า ความรู้คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด และเป็นเครื่องมือชนิดเดียวที่ทำให้คนพลิกชีวิตของตัวเองได้เช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ต้องเริ่มที่การศึกษาเป็นอันดับแรก นับถึงปัจจุบัน นาดาบริจาคเพื่อการศึกษาไปแล้วกว่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันที่จริง ชีฟนาดาทำงานการกุศลมากว่า 20 ปีแล้ว เขาก่อตั้ง SSN College of Engineering ขึ้นในปีค.ศ. 1996 วิทยาลัยแห่งนี้ตั้งชื่อตามชื่อพ่อของเขา คือ ศรีศิวสุบรามานิยานนาดา ปัจจุบันเปิดสอนทางด้านการบริหารและคอมพิวเตอร์ และยังมีโรงเรียนประจำอีก2แห่ง ชื่อโรงเรียนวิทยาการ ที่รับนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยคัดเลือกเด็กเรียนดีแต่ยากจนจากพื้นที่ต่างๆ ในรัฐอุตตรประเทศ รัฐนี้เป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอินเดีย มีประชากรราว 200 ล้านคน และมีคนจนมากที่สุดในประเทศด้วย นักเรียนที่นี่จะได้รับการดูแลทั้งในเรื่องความเป็นอยู่ อาหารการกิน และได้รับการศึกษาที่ทันสมัยที่สุด คิดเป็นจำนวนเงินที่ใช้ดูแลเด็กต่อคนต่อปี ประมาณ 3,200 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100,000 บาท ครู1คนจะดูแลเด็กประมาณ 12 คนเท่านั้น และมีครูที่ให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาด้วย โรงเรียนวิทยาการเป็นโรงเรียนแห่งแรกในโครงการสร้างโรงเรียนเพื่อเด็กยากจนของชีฟนาดา โดยเขาวางแผนจะเปิดโรงเรียนเช่นนี้รวม 7 แห่ง เด็กหลายคนบอกว่าพวกเขาดีใจมากที่ได้เรียนหนังสือ หลายคนอยากเป็นหมอเพื่อกลับไปรักษาคนที่บ้านเกิด นาดาเล่าว่าเขาไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่าการให้โรงเรียนของเขาสามารถสร้างนายกรัฐมนตรีสักคนที่มาจากชนชั้นรากหญ้า เพื่อจะได้เข้าใจปัญหาของประชาชนที่กำลังเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ทั้งยังสามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องชอบธรรม และสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง นาดาเกิดเมื่อปีค.ศ. 1945 ที่รัฐทมิฬนาฑู เขาเป็นลูกคนที่ 7 ในจำนวนพี่น้อง 8 คน พ่อของเขาเป็นผู้พิพากษา นาดาเรียนจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมไฟฟ้าจาก PSG College of Technology หลังจากนั้นจึงเริ่มทำงานในโรงงานสิ่งทอใหญ่ยักษ์ที่เมืองปูนา ในตำแหน่งวิศวกรฝึกหัดแผนกเครื่องคิดเลข ในปีค.ศ. 1976 นาดาและเพื่อนร่วมงานอีก 5 คน ตัดสินใจลาออกเพื่อเปิดบริษัทของตัวเอง เนื่องจากในช่วงแรกไม่มีเงินทุนมากนัก พวกเขาจึงเน้นการขายเครื่องคิดเลขเทเลดิจิทัล ต่อมาเมื่อธุรกิจดำเนินไปด้วยดี จึงมีเงินทุนมากพอที่จะตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ ทว่าสมัยนั้น อินเดียยังดำเนินนโยบายการค้าแบบปิดกั้น ไม่ว่าจะผลิตอะไรเป็นต้องขออนุญาตตลอด SCL จึงยอมให้รัฐบาลรัฐอุตตรประเทศเข้ามาถือหุ้นได้ 26% อีก 10 ปีต่อมา บริษัทของเขาจึงสามารถซื้อหุ้นคืนจากรัฐบาลได้ ปีค.ศ. 1977 เนื่องจากอินเดียใช้นโยบายกีดกันทางการค้า บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่อย่าง IBM Coca-Cola เป็นต้น ต้องม้วนเสือกลับประเทศ ประชาชนขาดแคลนสินค้าจำเป็นหลายอย่าง แต่นโยบายนี้เป็นผลดี เพราะลูกค้าในประเทศหันมาซื้อสินค้าจาก SCL แทน เนื่องจากคอมพิวเตอร์เป็นสินค้าที่ต้องการการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นาดาจึงสนับสนุนการวิจัยและพัฒนามาตั้งแต่แรก ในปีค.ศ. 1979 บริษัทสยายปีกการค้าไปยังตลาดต่างประเทศ โดยบุกตลาดที่สิงคโปร์ก่อน ในขณะเดียวกัน บริษัทก็ร่วมมือกับวิทยาลัยด้านไอทีของประเทศ โดยให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาเพื่อแลกเปลี่ยนกับการร่วมงานกับบริษัทหลังเรียนจบ โครงการนี้นับเป็นโครงการที่หวือหวามากในสมัยนั้น เพราะบริษัทเพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน แต่มีการลงทุนด้านทรัพยากรบุคคลที่สูงมาก แต่นาดาก็ตัดสินใจไม่ผิด เพราะทำให้บริษัทมีเจ้าหน้าที่เพียงพอในการให้บริการลูกค้า และส่งผลให้การวิจัยมีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเมื่อรัฐบาลอินเดียผ่อนปลนนโยบายกีดกันต่างชาติ ในปีค.ศ. 1984 บริษัทก็เปิดรับเทคโนโลยีจากต่างประเทศอย่างเต็มตัว HCL เจริญเติบโตและมีบริษัทลูกที่แข็งแกร่งถึง2แห่ง คือ HCL Infosystems และ HCL Technologies แม้ว่าบริษัทจะเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่ใช่ว่านาดาจะเป็นนักธุรกิจที่ไม่เคยล้มเหลว ช่วงต้นทศวรรษ 1990 นาดาพยายามนำบริษัทบุกตลาดอเมริกา แต่ไม่สำเร็จ ครั้งนั้นบริษัทต้องเผชิญหน้ากับการปรับตัวครั้งใหญ่ และต่อมาเมื่อหุ้นส่วนสำคัญถอนตัว เขาก็ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปีค.ศ. 1998 เพื่อระดมทุน ซึ่งปรากฏว่าประชาชนให้การต้อนรับหุ้นของ HCL เป็นอย่างดี ทำให้บริษัทมีความแข็งแกร่งนับตั้งแต่นั้น ประมาณกันว่าทรัพย์สินของนาดาล่าสุดอยู่ที่ 12.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบัน HCL เป็นบริษัทด้านไอทีชั้นนำของอินเดียที่มีชื่อเสียงด้านการวิจัยและพัฒนา มีมูลค่าทางการลงทุนร่วมกับต่างประเทศในระดับสูงมาก และไม่น้อยหน้าใครทั้งสิ้นในเรื่องความมีจริยธรรม อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าการทำธุรกิจจะไม่หลงเหลือมนต์เสน่ห์ใดๆสำหรับนาดาอีกต่อไป เขายกตำแหน่ง CEO ให้ลูกสาวคนเดียว คือ รัชนีนาดา บริหารแทนตั้งแต่ค.ศ. 2009 ซึ่งตัวรัชนีเองดูแลเฉพาะด้านการสื่อสารองค์กรของ HCL Corporation เท่านั้น ส่วน HCL Technologies กับ HCL Infosystems บริหารโดยคณะกรรมการบริหาร และรัชนีก็เหมือนกับพ่อของเธอที่มีใจรักในการทำการกุศลมากกว่าการทำธุรกิจ ชีฟนาดาอาจไม่รู้ว่าโรงเรียนของเขาจะสร้างนายกรัฐมนตรีได้จริงหรือไม่ หรือเด็กๆจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยเพียงใด แต่ที่รู้แน่ๆก็คือ รัชนีนาดาคือฝันที่เป็นจริงของเขา
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks